สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พันนิพาแววโคกสูงค่ะ จะมารีวิวที่ดิน1ไร่นะคะ บ้านถนนถั่วตำบลใหม่นะคะ เป็นเทศบาลอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เนื้อที่1ไร่นะคะ ขายยกแปลงราคา 590,000นะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนส4จค่ะ รับชมได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างประมาณ 18-19 เมตรนะคะ ที่ถ่ายไว้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ถึงเสาขาวด้านหลังนะคะ ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะคะ1ไร่ถ้วนค่ะ เป็นที่สวนนะคะ ไม่ต้องถมนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในเขตเทศบาลตำบลใหม่นะคะ อยู่บ้านถนนถั่วนะคะอำเภอโนนสูงนะคะ ห่างเลี่ยงเมือง ขอนแก่นนะคะ ประมาณ3 กม.นะคะ ที่ดินอยู่ในชุมชนค่ะ มีน้ำประปา มีไฟฟ้าหน้าแปลงเลยค่ะ แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ สวยมากค่ะ อากาศดีมากและดินดีมากนะคะทำบ้านสวนได้สงบมากเลยอยู่ในกลางชุมชนนะคะ ตรงนี้ก็คือชาวบ้านจะอยู่ตามที่สวนที่ใครที่มันนะคะ มีเนื้อที่เยอะค่ะ นี่คือหน้าของกล้องนี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่มีหญ้าขึ้นเขียวๆที่มีรอยไถไว้นะคะ ข้างในสุดแปลงก็คือจะมีเสาขาวๆอยู่ด้านในนะคะ หลักหมุดครบค่ะ สอบเขตเรียบร้อยนะคะ เอกสารโฉนดคุดแดงนส4จค่ะ ขายยกแปลงราคา 590,000นะคะ พร้อมออกภาษีโอนให้ทุกอย่างนะคะ ถือเงินมา 590,000เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะคะ สนใจติดต่อนะคะ 0917785908 ค่ะพนิพาแววโคกสูงนะคะ ขายที่ดินโคราชราคาถูกนะคะ สนใจทักเลยนะคะ เอกสารโฉนดนะคะ ไม่ติดภาระใดๆนะคะ สามารถถือไปโอนได้เลยค่ะ ทักมานะคะ1ไร่ 590,000ที่สวนประปาไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะ ถึงแล้วถนนคอนกรีตนะคะ โทรด่วนเลยนะคะ ดินดีมากจะซื้อเก็บเป็นมรดก หรือว่าจะซื้อไว้สร้างบ้านสวนหรือซื้อเก็งกำไรได้เลยนะคะ คลิปนี้พัดขอจบแค่นี้นะคะ ทักเลยนะคะ 0917785908 ค่ะพนิพาแววโคกสูงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ